รามเกียรติ์ตอน องคตสื่อสาร ฝ่ายพิเภกได้ทูลว่าเขามรกตมีชัยภูมิเหมาะแก่การตั้งทัพด้วยไม่ใกล้ไม่ไกลจากเมืองลงกา และยังถูกต้องตามตำราพิชัยสงคราม แต่มียักษ์กุมภาสูรเฝ้าอยู่พระรามให้หนุมานไปปราบ แล้วเคลื่อนทัพไปที่เขามรกตแล้วทรงปรึกษาพระยาวานรว่าควรจะยกกำลังเข้ารบเหล่ายักษ์เลยหรือไม่ สุครีพและเหล่าวานรจึงทูลว่าน่าจะส่งทูตเข้าไปเจรจากับทศกัณฐ์ก่อน หากไม่ยอมส่งนาสีดามา จึงจะยกทัพเข้าโจมตีพระรามให้องคตผู้ซึ่งมีสติปัญญารอบคอบ และมีลิ้นการทูตถือสาสน์ไปหาทศกัณฐ์ เมื่อไปถึงเมืองพลยักษ์ไม่ยอมเปิดประตูรับองคตจึงร่ายเวทเนรมิตตนให้สูงใหญ่ เอามือปิดดวงอาทิตย์มืดครึ้มไปทั้งเมือง ทศกัณฐ์รู้ว่าเป็นลูกนางมณโฑกับพระยาพาลี แต่จะไม่ต้อนรับก็ไม่ได้ขณะที่อยู่ต่อหน้าทศกัณฐ์ไม่ไหว้ แล้วม้วนหางให้สูงเท่ากับบัลลังก์ทศกัณฐ์ แล้วว่าพระรามให้ถือสาสน์มาให้ทศกัณฐ์คืนนางสีดา ทศกัณฐ์จึงว่าพระรามฆ่าพ่อตายยังไปเป็นข้ารับใช้ องคตจึงกล่าววาจาอกย้อนเกี่ยวกับเรื่องในอดีต ทศกัณฐ์โกรธให้เหล่ายักษ์จับองคต แต่ถูกองคตฆ่าตายแล้วจึงห่อกลับมาหาพระราม